ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นชุด limited ของ Lamy นะครับ Lamy เป็นแบรนด์ของเยอรมนีนะครับ Made in เยอ Made in Germany นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องนิดนึง อ๋อ กล่องครอบไปละ ในนี้เขียนว่ากล่องเยอรมนีนะครับ ที่สำคัญของตัวนี้ที่ผมจะให้ดูคือเป็นตัวของ Limited ที่เป็น BP BP คือปากกากด เห็นไหมครับ ก็กด ตึ้ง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 อ่า แล้วเขียน All of it คือ Germany นะครับ ตัวนี้สวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมีใบประกัน warranty ด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ warranty card แท้เห็นไหมครับ นี่ มี warranty จากเนี่ยผู้นำเข้าของแท้มีลาเลเวลเซลเลอร์โก้เลยครับ ก็เท่ากับว่าชุดนี้มีประกันนะครับ เข้าศูนย์ได้ซ่อมห้างได้นะ ก็ประมาณนี้ให้ดูของ limited ตัวนี้หายากนะครับ เริ่มหมดสต็อกเรียบร้อยนะครับ หมดจะหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีสีมาตรฐานนี่สวยงามมากเลยไหมก็ทำโลโก้ก็สวยไหมครับนี่ อ่า นี่เอาให้ดูนะครับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่ของหายากไปแล้วนะครับ เป็นน่าเกือบจะเป็น rare item แล้วนะครับ เพราะว่าหมดตลาดแล้วนะครับ สวัสดีครับ